สวัสดีครับอันนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ KWC นะครับ เป็นรุ่นระบบแก๊ส CO2 นะฮะเดี๋ยวจะเอาแก๊สลอง test ให้เลยนะครับผม นี่ก็เพิ่งมาใหม่เนาะ ก็ยังไม่เคยเอามานะครับ รุ่น M40 ครับ สวยงามมากนะครับ เป็นคล้ายๆทรง Smith & Wesson ผมว่านะถ้าจำไม่ผิด นะครับ ในปืนจริงจะเป็นหน้าตานี้มีคู่มืออย่างดีฮะ สวยงามมาก นะครับผม นี่ฮะ <laughs> วันหลังก็นะฮะบริษัทนำเข้ามาเยอะก็เราก็เอามาให้หลากหลายรุ่นเนาะโอ้โหเยอะมากนะครับ เนี่ยได้ไปเลยนะครับผม สุดยอดเลยครับ <laughs> โอ้กว้างมากใหญ่มากโอเคนะครับผมนี่เขาเรียกว่าเป็น โปสเตอร์ของเขานะฮะเนี่ยเขาให้ไปนะนี่ก็เป็นคู่มือของเขานะฮะการใช้งานเนาะในตัวปืนก็เดี๋ยวดูก่อนว่าเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวผมประพับเลยครับใหญ่มากโปสเตอร์ สุดยอดอลังการเขาทำดีนะครับยี่ห้อนี้ถือว่าเจ๋งมากให้ไปหมดนะครับไม่ต้องห่วงฮะ ก็ได้ตัวปืนนะครับเนาะ ลองดูก็ test ว่าเป็นยังไงบ้างก็ไม่เคยยิง <laughs> แต่ก็สวยงามดีนะครับผมว่าในกล่องก็จะมีลูกแถมให้นะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูกันเปิดก่อน มีลูกให้นิดหน่อยแล้วก็มี ประแจให้นะครับผม ประมาณนี้เนาะโอเคนะครับแล้วก็ทำการชั่งน้ำหนักก่อน น้ำหนักก่อนเดี๋ยวผมจะลืม ปุ๊บโอเคนะครับสนใจก็สอบถามสั่งซื้อได้ครับ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะฮะ นะครับน้ำหนักเท่าไหร่เอ่ย
674
ครับ674โอเค ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวใส่ก็กดออกมานะครับผมเนาะจะเป็นรุ่นนี้เราต้องหมุนนี่ครับเอาประแจหกเหลี่ยมมานะครับคงจะเล่นคล้ายๆกันอยู่นะครับผมว่าแต่ไม่ blowback นะครับ <laughs> no back นี่จะแรงนะครับถ้า blowback ก็อาจจะลดแรงน้อยลงไป นี่ก็หมุนออกมาเลยนะครับผมตึ๊ดๆๆนะก็ต้องทำให้อย่าปีนเกลียวนะครับขันไปธรรมดาแหละ ผมว่าน่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมรุ่นนี้มาใหม่ ล่าสุดเราใส่เข้าไปเลยนี่ก็ใส่เข้าไปตรงๆนี้นะฮะเนาะ จะไม่เหมือนกับรุ่นพ่อบ้านนะฮะ น่าจะไปอีกแบบ ก็ใส่ปีนเกลียวนะครับต้องใส่ด้วยกัน ให้มันเกลียวแบบไปธรรมดามันนะ ครับผม ปีนไม่ได้นะฮะ ออกมาก่อนผมไปถนัด นะครับ วางไปเฉยๆกันนะฮะ ให้หมุนไปแบบไม่ต้องแบบปีนกันนะฮะถ้าปีนแบบฝืนไม่ได้เดี๋ยวเกลียวเสียนะครับ เกลียวรูดได้นะฮะนี่ก็กันให้แน่นนะครับผมครับครับอันแน่นเลย ไม่ฮะ ถือว่าโอเคนะครับ ก็ใส่ลูกกระสุนนะฮะลองดู ลดความแรงดูเนาะว่าเท่าไหร่ ก็น่าสนใจเลยนะครับผมสินค้าก็ตอนนี้ก็เข้ามาหลากหลายดูฮะ ครับก็เริ่มมาเรื่อยๆนะครับใส่ครับก็ธรรมดาเนี่ยให้ลูกค้าดู ให้ท่านที่ยังไม่เคยเล่นนะฮะก็ใส่ง่ายๆแหละประมาณนี้ กันนะฮะลงไปกดนี้ เป็นแบบเฉียงๆเนาะคล้ายๆไอ้ KJ Work นะครับประมาณนี้ ซึ่งมันจะทำแบบสไตล์เดียวกัน นะครับผม นี่ฮะนี่ ปึ๊บ ย้อยหน่อยโอเคนะครับประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะวัดความแรงนะครับเนาะ เดี๋ยวผมขอ คงยิงไปเลยมั้งคงไม่มีอะไร <laughs> ครับผมลองยิงดูเป้าดูก่อนนะฮะ ครับลอง test เป้าดูก่อนฮะ ว่ามันยิงออกหรือเปล่านะ ครับลองดู โอ้โหแรงมากครับสุดยอด น่าสะสมน่าสะสม โอเคนะครับ ทดสอบ โอ้โหดังมากครับ นี่ครับโอ้โหความแรงวัดไม่ได้เลย คือดังมาก346.2ครับ 378.4 343.1ฮะนี่ตามจริงนะแต่ก็ถือว่าแรงนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมก็ทำการนั่งยิงฮะ ครับก็ทดสอบนะฮะระยะนั่งก็แล้วกันเนาะนั่งก่อนนะเดี๋ยวจะมีช็อตสั้นยิงก็ดูว่าแม่นหรือเปล่านะฮะก็ถือว่าโอเคนะฮะ ต้องลากไกลนะแรงเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหกระเด็นเนี่ยอันตรายเนี่ย นี่ฮะล้มเลยแรงมาก ถือว่าแรงนะเนี่ย โอ้โหกระเด็นเลยไม่ธรรมดาว่าแรง ก็ถือว่าต้องลากไกลนะฮะเหมือนกับก๊อกเลยฮะ สไตล์เดียวกัน โอเคหมดแล้วนะครับผมโอเคนะครับสนใจทักมานะครับเป็น นะฮะ KWC รุ่นใหม่ล่าสุดระบบแก๊ส CO2 นะฮะ M40 นะฮะราคาเปิดตัวแล้วครับก็ถูกมาก 2,900 นะฮะ พร้อมส่งนะครับโอเคนะฮะส่งฟรีนะฮะ สนใจทักที่ทางไลน์ทางการและทางไลน์ได้เลยครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวพบกับสินค้าใหม่นะครับ